พี่อยากจะรู้ ว่าองค์ราชบุตรมังตรารู้ได้ยังไง ว่าแพรสยาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่
ฉันพี่ ฉันเป็นคนบอกเขาเองแต่ว่า ฉัน
มึงใช่ไหม
พี่ฟังก่อนนะ
มึงใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เป็นคนบอกราชบุตรมังตรา
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
คิดไว้แล้วดิ ว่าต้องเป็นมึง นี่มันคือแผนของมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
กันที่มา
ไม่ใช่จ้ะพี่ พี่จ๋าพี่ฟังฉันก่อนนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
มึงเสียใจหรือเปล่า มึงคงเสียใจมากสินะ
พี่ฟังฉันก่อนนะ
ที่แพรสยาบอกว่าเป็นเมียกูมังคยอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจอะพี่
มึงเลยตั้งใจ บอกให้องค์ราชบุตรมังตราได้รู้ เพื่อที่จะพาแพรสยาหนีไปจากกูมังคยอ
ไม่ใช่พี่ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
ทำไม
พี่ฟังฉันก่อนนะ
มึงอยากได้กูเป็นผัวมึง
ไม่ใช่ฉันไม่เคยไม่ใช่
ฮะ แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม ที่มึงอยากได้กับกู
ไม่ใช่ปล่อย
ได้
ปล่อยฉัน
กูจะปลนเปลือสว่างให้กับมึงเอง
ปล่อย
อีกกันที่มอง
ช่วยด้วย
แต่มึงจำไว้นะ
พี่
มึงจำไว้
อย่าทำฉันเลยนะพี่นะขอโท
ว่าผู้หญิงที่กูรัก
ษ
คือแพรสยาคนเดียวมึงจำไว้ กูอยากจะด่าเสียงลั่น หัวเกลียด อีกันที่มา
พี่ไม่ทำอะไรฉันเลยนะพี่
อยากมาหลั่ง น้ำตา
พี่ขอแล้วพี่
ทำมารยาต้องตื่น
ฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ทำเป็นห่วง ห่วงหึง เธอนึกถึง แต่ตัณหา เธอคิดกำจัด แทนสยา เพราะตัวตัณหา มันยืน
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
หรือราคะ มันครุทำให้ อายุเธอยืน
พี่ทำฉันเลยนะฉันขอแล้ว
ไปไหน
พี่พูดมาแต่ละคำ มือแสนช้ำแสนเจ็บ เหมือนตู้เหล็กแหลมมันแนมเหน็บปล่อย ฟังแล้วมันเจ็บเหลือฟื้น ช่วยด้วย
พี่จะทำ ประชด
ช่วยด้วย
ให้เธอหมด ความชัง กูจะขยี้ขยำแล้วกูจะทำอย่างอื่น
มึงทำเป็นแล้วเหรอ มึงทำเป็นไง
พี่พิกส่งคลิปให้กูดูเลย
ไป ช่วยด้วย ไป ช่วยด้วย
พี่จะจูบ พี่จะจับ ให้ตัวแม่ยับไม่เดิน
ช่วยด้วย
กูจะเป็นผัวรับเชิญ
ช่วยด้วย
ให้เธอเดิน
ปล่อยช่วยด้วยพี่ยอ
ทาง จะข่มขืน ให้ถึงขอด แล้วคืนตลอด ทั้งคืน
ช่วยด้วย
อยากให้กูเป็นผัวแม่ง
เอา เว้ย เอาแล้วตอนนี้พี่กับน้องเฮ้ย
เดี๋ยวนี้มึงหัดเปิดข้างล่างเลยเหรอฮะ อะไรพี่น้องจะได้กันยิ้มล่าเลยนะ ได้ ใครอยู่ข้างศรรามเหรอเดี๋ยวเถอะนะ
ทำไม
เดี๋ยวถ้ากูจับได้เมื่อไหร่นะกูจะบีบเป็นมะนาวเลย
ให้กูใช้เลยมั้ง ฮะ เฮ้ย
เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วครับ จริงหรือจะสู้ตายได้ และแล้ว
มีปัญญามึงก็พาไป
ฮึบ